นี่คือแมพผีไทยที่โคตรหลอนบรรยากาศโคตรได้ไม่ว่าจะเป็นนางรำในเกม ผีนางรำฉากพื้นที่ในตัวบ้านก็น่าเล่นตามแบบสไตล์เกมไทยเป๊ะๆเลย ผีก็แบบน่ากลัวนะ แต่เดี๋ยวก่อนลองเล่นดูก่อนเนาะ
เอ้ยเอ้ยมันตามเอ้ยมันตามกูมีโลงด้วยเอ้าเอ้ากูออกจากโลงไม่ได้ มันบักไปแล้วอ๋อผีกูเห็นผีแล้วกูเห็นผี ไหนดูซิขอลองสำรวจรอบข้างหน่อย อันนี้คือมันเป็นเหมือนแบบไทยมันเขียนนางรำมันก็น่าจะเป็นแบบไทยหรือมั้ง ตัดเทป โอ้ตัดง่ายๆไม่ต้องมีไอเทม อันนี้เป็นทางเข้าเหรอ ใช่เลี้ยวซ้าย ตรงไปเลี้ยวซ้าย ทางนี้เหรอ แล้วก็ เลี้ยวซ้าย มันกลับออกไปข้างนอกเลยเนี่ยมันกลับมาทางนี้อุ้ยเหี้ย กูตกใจเสียงเก็บ เอาพลั่ว พลั่ว โอ้โหให้เพียงบางทีเกมผีไทยมันก็น่ากลัวเกินความน่ากลัวระดับระดับสยองขวัญเลยแต่ว่านี่ลิ้นพันพูดไม่รู้เรื่องไฟก็ติดติดดับรำคาญเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้ควาย อ๋อไม่ควาย มองมันควายเลยจังหวะนี้ นี่ไงมาเกิดที่ใหม่กัน เฮ้ย อะไรวะน่ะ เรามาทางนี้ ข้างหน้ามีอะไร แต่โคตรมืดเลยอ่ะ อันนี้เอาอีกแล้วมึงเลิกเขากดซักรอบได้ไหมเอา อ๋อเราอยู่ทางนี้เราต้องไปทางสีแดง ซ้าย บน บนซ้ายบน ซ้ายเออซ้ายบนซ้าย แล้วก็ตรง แล้วก็ช่องสาม เฮ้ยผีอะไรโอ้โอ้ผีผีอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้มันตามโอ้มันตามกู ผีกระสือก็ไม่ใช่เว้ยมันคือผีอะไรวะ เฮ้ยออกเข้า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 กูไปละกูไปละเข้าละ ทำไม ผีมันอยู่นั่นน่ะ มันเก็บได้ทั้งหมดเก้าตัวนะถ้าอยากช่วยเพื่อน วิ่งเล่นกับมันไปนะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เสาอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ธูปเทียนเต็มไปหมด โอเคเกิดที่เดิมแล้วมาทางเดิมแล้วเรียบร้อย เอ้ย เออ มึงอย่ามา แม่ง
ขาพุ่มไม้
กูกูใส่แล้ว ขาดกี่ตัววะเนี่ย ขาดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวกับสองตัว ขาดเจ็ดตัวนะ ผีอยู่ไหนบอกด้วย เดี๋ยวกูไปใส่ให้จังหวะนี้ทำภารกิจได้เลย ภารกิจอันใหญ่หลวงกำลังใส่อยู่ อ้าว ใส่ครบเลยได้เฉย เปิดประตูมึงบังกูทำไมเนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมกูถือพระมาด้วยอ่ะ เฮ้ย แต่แมปไทยโคตรดีอ่ะ นี่หมูปะเนี่ย หัวหมู มึงก็ว่าเหมือนกูแหละ เออ แมปมันเน็ตไม่ค่อยดี อันนี้อะไรอีกเนี่ย อะไรอ่ะ เห็นไหม บนชั้นวางของอ่ะ ทำไมมันดิ้นไปดิ้นมาเฮ้ยนี่ ความสวยงามของแมปไทย โอ้ ความน่ากลัว โอ้ มีผีไหม มันต้องมีสิ นี่อะไรอ่ะ มีโลงด้วย เอ้า เอ้า กูออกจากโลงไม่ได้ กูตาย กูอยู่ไหน วับกลับมาเหรอ อะไรวะเนี่ย กูไม่กลับ เกม ไอเกม กูเดินสำรวจดีกว่า โอ้พระเจ้า ดูความกาวความบั๊กของเกมนี่ กูเห็นทุกอย่างไว้ได้ จุดเริ่มต้น โอ้ สภาพ บั๊กอะไรให้มันน่าเกลียดขนาดนี้วะ มึงดูดิ มึงดู แม่งบั๊กน่าเกลียดเกิน เฮ้ย กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เออ กลับมาแล้ว กลับมาที่ไหนวะ reset reset เลย reset เลย กู กู คือกูกลับมาที่ไหนก็ไม่รู้ กูแนะนำว่าอย่าเข้าโรง เอ้า เก็บของได้แล้ว โอเค ผ่านแล้ว มัน bug มัน bug ไอแปดทับสิบเอ็ด มัน map ใหม่ มัน bug ปกติของมัน กูแนะนำว่าอย่าเข้าโอ่ง แล้วนี่อะไร ตาอะไรเดี๋ยวมึงเห็นตาไหมเฮ้ย เวียนไปชะ อ้าว หาย นี่นี่นี่ตา ตาอะไรไม่รู้ โอ้ ความน่ากลัว คือเกมนี้อย่าเล่นมั่วก่อน เราเล่นนะว่าเราเล่นตามเกมของมัน อย่าไปนั่งมั่วใส่มั่วอะไรมั่ว ว่ามัน ตัวนี้หัวหนึ่ง ห้องพระ มันแค่หายเฉย แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ ข้างหน้ามีหัว ข้างนอกมีหัว แต่ว่าไอ้นี่ไม่ทำอะไร ลงศพเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยไห อุ้ยนี่มัน ใครขังผีเธอดิวะ กูพยายามจะเล่นดีๆแล้วนะแต่ทำไมเกมนี่มันก็รู้สึกว่าพอเปิดแบบมาแล้วมันมันบั๊กวะ มึงหลุดเหรอ มึงหลุดเหรอ อะไรวะเกม กูเดินสำรวจก่อน ไฟก็เปิดไม่ได้สุดยอด ไฟมันติดติดดับดับแมปก็หลุดอะไรก็ไม่รู้มั่วหมด ผีไทยด้วย แต่นั่นแหละ อะไรวะเนี่ย ใครโดนเผาตรงนี้วะเนี่ยอู้เนี่ยอู้นางรำเฮ้ยนางรำทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ นางรำโดนเผา โอ้ เฮ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวอยู่ มันมันบักไปแล้วอ๋อผีกูเห็นผีแล้วกูเห็นผี กูเห็นผี นี่คือผี กูเห็นผี นี่คือผีนะคะผีนางรำ โอ้โหแหวะแหวะแหวะขึ้นมาถ้าถ้ากูตายกูจะหลอกไหม หลอก โอ้ยแม่งสภาพเนี่ยอย่างแรกเลยนะเวลาเข้าโรงออกไม่ได้ ออกไม่ได้ไงแล้วคืออย่างที่สองเกิดใหม่ ไปเกิดไหนลองดูดิ ไอ้เกิดที่เดิมเว้ยดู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 นะเวลาเกิดอีกรอบหนึ่ง เอ้าที่เดิมเมื่อกี้กูเกิดตั้งหลายรอบมึงให้กูไปอยู่นอกแมป ไอ้นี่คืออะไร เอ้าก็ที่เดิมถูกแล้วเมื่อกี้อะไรหืม เกมมันก็ดีเกินไปดูก่อนผียังอยู่ที่เดิมไหม ใช่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะคือมันเก็บของก็ไม่ได้อ่ะ นางรำก็เยอะแยะเยอะแยะไปหมด เก็บของไม่ได้ผีก็บักผียังติดกับนั่นเลยผีมันอยู่อยู่ใต้ถุนอยู่เลยอ่ะเอ้าเก็บของได้แล้ว ไปหาผีดีกว่า เอาหัวกะโหลกไปใส่อะไรก็ไม่รู้ quest ก็ไม่ขึ้นนะนี่เก็บหัวแล้วนะ แต่ quest ไม่ขึ้น นี่นั่นเห็นไหมเก็บไม่ได้ละ คือเน็ตมันไม่รู้มันไม่ใช่เกี่ยวกับเน็ตหรอกเวลามาอยู่ในด่านเนี้ยมัน คือมันเล่นไม่ได้มันรู้ทำไมระเบิดหมดทุกอย่างเลย ผียังระเบิดอ่ะ ดูผีก่อน ผีมันอยู่ของแถวห้องนางรำ เนี่ยที่แอบเยอะแยะเลย มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำไม่มีประตู น่ากลัวกว่าของ <laughs> มึงเนี่ยนะตั้งเหมือนไม่ใช่ของตั้งเหมือนไอเทมหลอกคนมากกว่า ไฟก็เปิดไม่ได้แล้วตอนนี้ ไหนเปิดได้แล้วเอ้ยเมื่อกี้เรามาทางนี้ นั่นเองอู้ชีตตกใจนางลำบ้านี่มันยังไม่เลิกบ้าคือผีเปรต <laughs> มันยังไม่เลิกบ้าเลยมันยังสิงอยู่ตรงพื้นมันเลย คนตกใจความบ้าของเกมแม่งผีจริงๆของมันวะ นี่ไหนเดี๋ยวลองเก็บของดู เออเห็นไหมเก็บไม่ได้แล้วมันระเบิดเว้ยแบบนี้ ไอ้ด่านี่คือระเบิดไปเลยมาดู ก้นตีนตาย จบ